ครับ สวัสดีครับ พบกับผมป.ปัชญาศิลปะในการใช้ชีวิตนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ก็คือ เป็นฟาร์มแพะเหมือนกันนะครับ ฟาร์มแพะของ พี่ไก่นะครับ พี่ไก่ อยู่ที่ หนองกระเทืองเนาะ
ค่ะ
ครับ อยู่ที่หนองกระเทืองนะครับ เดี๋ยววันนี้ เราไปถามจะดูว่าแกเลี้ยงมานานกี่ปีแล้วนะครับ แล้วก็ผลตอบรับเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยนะครับ เชิญครับ อันนี้พบกับพี่
พี่ไก่ค่ะ
ไก่นะครับ พี่ไก่แนะนำตัวนิดนึงครับ
ก็นางสมหมายวงปังค่ะ
ครับ
อายุ53 ปี ก็เลี้ยงแพะมา1 ปีแล้วค่ะ
ที่ไหนเอ่ย ตอนนี้
เนินสง่าค่ะชัยภูมิค่ะ
เนินสง่า นะครับ ถ้าสำหรับใครนะครับต้องการ สายพันธุ์แพะหรือว่ายังไงก็เดี๋ยวผมจะบอกสถานที่นะครับ แล้วก็มาเยี่ยมชม ที่ฟาร์มแกได้เลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่พาผมไปดูนิดนึงครับ
ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ ช่วงนี้ฝนตกอาจจะแฉะหน่อยนะคะ
ฝนตกครับช่วงนี้
ค่ะ
อาจจะแฉะๆนิดนึงนะครับ
แฉะนิดนึง
พายุเข้า ว้าวนะครับ สวยงามครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับ
นู่น
อันนี้แม่ลูกสามใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ลูก
โอ้ ลูกสี่
<laughs> ลูก <laughs> อันนี้แม่ นี่คู่นึงอีกตัวหนึ่งคู่หนึ่ง แต่ของแม่นี้จะแค่ตัวเดียว
แป ด
แต่มันให้กินหมดทุกตัว
โอ้ สุดยอดเลยอ่ะตัวนี้
<laughs>
โอ
ลูกมันจ้ริงๆอ่ะตัวเดียว แต่มันให้กินได้ทุกตัว
แปดสุดยอดครับพี่น้องพี่น้องมึง
<laughs>
อันนี้คือ แม่เลี้ยงนะครับ
คุณแม่ <laughs> คุณแม่
แม่ใจดีนะครับ
แม่นม แม่นม
แม่นมนะครับ
ออกเมื่อวานเนี่ย
โอ้ไม่กลัวกล้องเลยครับ
ออกเมื่อวาน
โอ้สุดยอดครับ
เพียบ นู่น <laughs> ออกเยอะจนจำไม่ได้
เนี่ยครับถ้า สำหรับเกษตรกรนะครับที่ อยากมาเลี้ยงนะครับ
เอาไว้
อยากหันมาเลี้ยงแพะก็
กินตอนกลางคืนไล่ยุง
โอ้ยดูนี่อะไรนี่ โอ้ยขดลองงองแงงแงง
มันนอน
โอ้ยน่ารักครับน่ารัก เลี้ยงมากี่ปีแล้วนะครับ
ปีกว่าแล้วค่ะ
เป็นไงครับ
เข้าปีที่สอง
ตอนนี้เป็นไง
ก็ดีค่ะ ดี
ดีเลยใช่ไหมครับ
การตลาดก็ดี ไม่ต้องกลัวว่าขายไม่ได้เพราะค่าเยอะ
ครับ นานครับ ครับ พอค่าหลายหลายวะท่านพอค่าหลายหลาย
<laughs> ใช่ เมื่อก่อนนี่เคยคิดอยู่ว่าเลี้ยงแพะแล้วเราจะไปขายให้ใคร
ครับ
แต่ตอนนี้ไม่ต้องคิดละ
ไม่ต้องคิดให้หนักสมองเลยใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ยครับ
มีแต่แพะใหญ่ไม่ทัน
แมนครับโอ้ย
<laughs> โตไม่ทัน
ผู้สองเมียสองจื้อบอบาทนี่
จ้ะ มันให้กินทุกตัว ตัวนี้บ่หวง
ให้ดูทีละตัวเลยพี่
มันก็จะเนี่ยจะเบียดกันกินอย่างนี้แหละ
นะครับถ้าสำหรับเกษตรกรนะครับ ท่านใดอยากหันมาเลี้ยงแพะนะครับ ก็เข้ามา สอบถามพี่ไก่ได้นะครับ พี่ไก่มีเบอร์ติดต่อไหมครับ
มีค่ะ มีค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ไก่บอกเบอร์ไว้นะครับ
ค่ะ 0803542764
ครับผม
เอา
ทวนอีกครั้งครับ
เดี๋ยวผิด
อ้าวผิดครับ
จำไม่ได้เดี๋ยวก่อน
ผิดครับ
เอาใหม่นะคะ
เอาใหม่ครับ ครับ
0803542674
อันนี้ของจริงนะครับ
อันนี้ถูกต้อง ค่ะ
ไอ้ที่แล้วไม่ใช่นะครับ
<laughs> จำสับกัน
อันนั้นก็คือแปลงหญ้านะครับที่
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
มีแปลงหญ้าด้วยนะครับ อันนี้ก็คือพ่อพันธุ์นะครับ
พ่อพันธุ์
สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครต้องการ สายพันธุ์แพะก็ลองเข้ามาพูดคุยกับแกดู หรือว่าใครต้องการอยากได้ความรู้ในการเลี้ยงแพะนะครับ ก็ เข้ามาสอบถามพี่ไก่ นะครับ แกได้แกอยู่ที่บ้าน
อยู่บ้านตลอดเลยค่ะ บ้านหนองกระเทือง
หนองกระเทืองนะครับหนองกระเทืองตำบ
ตำบลกะฮาดค่ะ
ลกะฮาดครับ
อำเภอเนินสง่า
ครับ
จังหวัดชัยภูมิค่ะ
อำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมินะครับ เบอร์ติดต่อก็ อย่างที่ให้ไว้นะครับ
080
เดี๋ยวยังไงผมขึ้นลิงก์ไว้ด้านล่างให้ครับ ครับผมขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับแม่อายุเท่าไหร่แล้วครับรบกวนถามนิดนึง
ค่ะ
80ละ
โอ้80นะครับ ยังแข็งแรงอยู่เลย
80 ผม 27ผมยังเถ่ากว่าอีก
80 ครับ 80ครับ ยังแข็งแรงอยู่เลย
ไปลงไปเล่นก่อนมึง
เขาเลี้ยงก็ให้เขาเลี้ยงเลยเนาะ
เป็นยังไงครับมันดีไหมมัน
ก็พอได้ใช้ได้กิน
อ๋อ
<laughs>
ก็พออยู่ได้เนาะ
พออยู่ได้
ครับ ความรู้สึกเป็นยังไงครับแม่
โอ้ก็ดีใจนำลูกนั่นแหละ
ครับ นี่ครับ เห็นแม่ ภูมิใจก็เนาะ
<laughs> จ้ะ
พอได้ใช้ได้สอยนะครับไม่ได้ถือว่าร่ำรวยอะไรมากมายนะครับก็
พอได้ใจได้สวย แต่ว่าสิรวยแล้วเขาดอก
ครับ
พอได้กินได้ใช้
พอได้กินได้ใช้ไปนะครับ